ไม่คุยครับ
ต้องมีการ
ไม่ไม่จำเป็นต้องแจ้งเขาก่อนไหมครับ
อธิบายไหมครับ
อันนี้เป็นเรื่องของประเทศไทยกับประเทศคู่กรณีครับ
กังวลว่าจะส่งผลต่อการเจรจาภาษีไหมครับ
ไม่กังวลครับ
อย่างเมื่อเช้าท่าน
โอเคนะ
อันวาก็มีการโพสต์นะครับ ตอนนี้มีจะ
ไม่ได้โพสต์ให้ผมนะ ถ้าจะบอกให้ ให้ ประเทศไทยทำอะไร ผมก็วิงวอนว่า คนที่เกี่ยวข้องคนที่เป็นพยานควรจะต้องไปพูดให้กับคนที่รุกรานประเทศไทยให้หยุดการกระทำ เช่นนั้นเสียก่อน ไม่ใช่มาบอกให้ประเทศไทยเรา ยังต้องอดทนต่อไปยังต้อง เอ่อหยุดยังต้อง ดำเนินการอะไรด้วยตัวเราเองไม่ได้มันเลยเวลานั้นไปแล้วนะครับถ้าอยากจะหยุดก็ไปบอกคนที่รุกรานเราให้หยุด นะ
ประเมินไหมคะท่านนายกว่าสถานการณ์มันมันจะยืดเยื้อไหมคะท่านนายก
คุณคุณเชื่อคุณเชื่อกองทัพไทยหรือเชื่อ หรือเชื่อศัตรูเราอะ ใช่ไหม คุณถามได้ยังไงว่าเขาก็บอก คุณเป็นคนไทย กองทัพไทยเป็นกองทัพที่เชื่อถือได้ รัฐบาลไทยเชื่อกองทัพไทยครับ